สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ภายใต้การบริหารงานโดย นายรัฐอิสลากงวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 จำนวนโรงเรียนในสังกัด 203 โรงเรียน จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 31,968 คน ผู้บริหารและข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,175 คน การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 มีนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้มีการส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาในสังกัด มีกระบวนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการคือ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน 5. การส่งต่อ การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 มีวิธีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ และนำข้อมูลที่ได้รับจากการคัดกรองนักเรียนของสถานศึกษา มาจำแนกจัดกลุ่มนักเรียน ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการช่วยเหลือ และส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้อง จากปัจจัยพื้นฐาน มีนักเรียนในสังกัดเป็นเด็กยากจนพิเศษ ด้อยโอกาส ขาดแคลนทุนทรัพย์ นายรัฐอิสลากงวงศ์จึงจุดประกายเพื่อก้าวแรกในการช่วยเหลือเบื้องต้น ด้วยการจัดตั้งกองทุนโครงการ น้ำใจล้นหลาม ลูกๆอุดรสามอิ่มอุ่น เพื่อช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดที่ประสบปัญหาขาดแคลน ประสบภาวะยากลำบาก โดยมีกิจกรรมดำเนินการดังนี้ ประชุมสร้างความร่วมมือให้กับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นการสร้างรูปแบบแนวทางการพัฒนาไปด้วยกัน มีการจัดทำ MOU โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืนต่อไป จัดอบรมครูแนะแนว และพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้มีเจตคติความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถในการดำเนินงาน ตามกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจัดอบรมนักเรียนแกนนำทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา และในชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคำนึงถึงสิทธิของนักเรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสม จัดกิจกรรมระดมทุนทรัพย์ โดยเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 จากการบอกเล่าผ่านการประชาสัมพันธ์ ถึงความตั้งใจและความสำคัญในการที่จะต้องดูแลและให้การช่วยเหลือนักเรียน และการจัดกิจกรรม ปั่นอิ่มอุ่นอุดรสามใจเกินร้อย ในการดำเนินงานได้รับความร่วมมือจากข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด และจากภาคีเครือข่ายทั้งภายในพื้นที่และภายนอก จากการระดมทุนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2562 ทำให้มีเงินทุนประเดิมหลังหักค่าใช้จ่าย เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนในเบื้องต้นจำนวน 1,619,475 บาท จากการดำเนินงานตามโครงการ น้ำใจล้นหลาม ลูกๆอุดรสามอิ่มอุ่น ได้ให้การช่วยเหลือนักเรียนในสังกัด ที่ประสบปัญหาขาดแคลน ประสบภาวะยากลำบาก ประสบภัยและภัยพิบัติต่างๆ จำนวน 1,679 ราย และสร้างบ้านให้กับนักเรียนจำนวน 4 หลัง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,446,500 บาท หลังจากให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ยังได้ติดตามดูแลร่วมกับชุมชน สถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนกว่านักเรียนจะมีความเข้มแข็งและกลับสู่ภาวะปกติ ผลการดำเนินงานส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดพบว่า คุณภาพการจัดการศึกษาในภาพรวมของเขตพื้นที่การศึกษาสูงขึ้น จากผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2562 มีคะแนนรวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทั่วประเทศ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพในทุกมิติ และในทุกช่วงวัยให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ รู้เท่าทันปัญหา และสถานการณ์ที่พร้อมจะเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมรับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และมีคุณภาพที่สังคมต้องการ เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางการจัดการศึกษาที่ว่า นักเรียนอุดรสาม ฮู้จักความทุกคน